ละมาบันนี้ละพ่อแม่เอ๋ย ละนับแต่ได้อยู่ซ่อนกับพี่ สุนีใส อยู่กันไปหลายปีจนว่ามีบุตรี หน่อย ละความทุกข์จนบ่เคยก่อย ไกลนี่น้อเฮือนหา พี่น้องเอ้ย ไปทางใดกะพบพอ ความจนแน่นี่ แม่ละสวย เออ เออ พี่น้องเอ้ย พี่น้องเอ้ยนับแต่ได้อยู่ซอน กับพี่เราคือผัว จนบ่มีบุตรีบุตาสามล้าน ดอกเพียงพร้อม แต่ว่าผู้ขาเองควบครัวนั่นกับอ้าผู้อยากเว้าดอกอีแม่ มาอยู่กลางป่ากลางดงอยู่ตามหัวตามสวนก็เป็นคนทุกข์ยากปากมอง แต่ว่ารู้โตนแต่อนาคตของลูกนั่นตีสามคนนั่น จักสิกินสิอยากจังใด แต่ว่าส่วนผู้ขากับผู้ลุงสูงนี่กับผัวนี่ก็บ่ห่วงปานใดดอก เมื่อวานนี่ก็ได้เขาปั้นหนึ่งก็เสียสละให้ลูกผู้กินก่อน แม่นี่อด อดยอมอดเอาบ่ได้กินได้ยาก็ยอมให้ลูกนะอิ่มก่อนก็ได้แต่บางมื้อนี้ได้เสร็จสวยแล้ว ไอ้สุริศักดิ์ก็จักบ่ไปทางไหนชวนกันว่าสิไปมัดหัวมัดสวนและใส่พุ่นบักพริกคือเก่าสะดอกมานี่
ลา สุนิไซลาสุนิไซ
โอ้ กินเบียร์เข้าไปหลายจอกเลยลืม
อีแม่ก็จักเว้าจังใดอีแม่ก็ได้ สวยเลย
บ่แม่นเสียงอัน ชื่อพ่อเจ้ากับพ่ออาวกับชื่ออันคล้ายๆกันนั่นนะลูกหลานแม่ก็เลยลืม
สบายดีแม่
เออไหวแม่ก็มีความสุขแก่เจ้าตะลูกหลานเอ้ย
สบายดีแม่
โอ้ย จังสี่เลยแม่ว่าถึงที่ทุกข์ที่ยากปานใดก็แนมเบิ่งหน้าลูกกับมีแห้งขึ้นบักใหญ่โลด ลูกหลานเอ้ยเจ้าเกิดมาจังสี่เนี่ยเป็นผู้จบผู้งามได้แม่เนาะ <laughs> บอกคือพ่อเจ้านั่น ขี้ไล่
อีแม่ก็เว้าไปอีพ่อแล้วก็ควบว่ารอ
โอ้ยแม่
แม่
หา
คันพอขี้ลายจังไดแม่สิเอาละแม่
โอ้ยแม่ก็บอกหยอกไปจังสันนะ
ลูกได้ยินอีพ่อว่า
ว่าจังไหนลูกหลาน
ตอนอีพ่อเราเป็นบ่าวนั่น
ว่าจังไหน
ผู้สาวไห้น้ำพ่อได้แม่
โอ้ยโมเมนแม่บ่นอบัดนี้ ลูกก็สร้างว่าเถอะเอาแต่เรื่องจริงแม่มาเว้า โอ้ยเป็นจังไดบักหลา สมาหนายิ้มเยี่ยมแก้มใสแท้เนาะบัดนี้ กินเขาวเศร้าแต่เดือกปวนตื่นกันมาบ่เขาบ่ทันเลยสุกซ้ำเขาแห้งปั่นเดียวก็แอวอยากกันเลยเจียมันจำซ้ำโพดพ่อลูกก็ได้ เดลีลูกหลาเอ้ยพ่อของเจ้านั่นตื่นก่อนไก่ไปเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานอยู่ในสวนมันสำปะหลังอยู่ป่านนี้ยังบ่ทันได้ไปส่งเขาส่งน้ำอยู่
อีพอเราไปแต่เช้าลีเนาะแม่เนาะ
แม่นะลูกหลาเอ้ย
แต่ละมื้อนั้นลูกก็ตื่นบ่ทันจักมื้อ
คันบ่เฮ็ดป่านนี้ก็บ่ได้กินได้อยากลูกเอ้ยพวกเจ้าก็สิบ่ได้ใหญ่มันสิบ่ได้แข้งรีบขาจอยบ่เนาะพอขนาดว่าพ่อไปสู้มือสู้วันแต่ดึกแต่เช้าป่านนี้ยังกินบ่อิ่ม
ขนาดอีพอแล้วดุมันปานนี้ครอบครัวเฮาดุมันปานนี้ก็ยังบ่พ้นความทุกข์ความยากเนาะแม่เนาะ
แม่นะลูกหลาจังใดก็อย่าอดทนเอานะลูกหลาเด้อถึงเราสิเป็นคนทุกข์ยากแต่บ่ให้เป็นคนขี้ขลาดมักได้
โดยแม่
จังใดก็ยายแม่สิสอนแม่สิเว้าหน่อยนึงแม่ก็สอนบ่เป็นก็รักได้ลูกแม่ไหมลามาวันนี้ละลูกแม่เอ้ย
โดยแม่
ลาอยากเข้ามาเด้อลาพังแม่ว่าโนจ้าใครลายิ่งหรือสายให้จดจำจื่อคำมาเด้อเอาละแม่สิสอนในวันนี้คำดีๆเอ้ยแม่สิเกิด
ตั้งใจฟังเด้อน้องทั้งสองเด้อ
แม่ลูกหลานเอ้ยแนวใดแนวใดดีๆนั่นจื้อไว้โลดละลูกแม่เอ้ยแม่สิสอนน้อพวกเจ้าเรื่องของเขาที่ผ่านมาละคุณพ่อแม่นี่นามันยิ่งใหญ่มหาศาลละทั้งเมียกงานก็คือกันให้มานาเพียนอย่าเฮียนขานละยาสุพรรณเรื่องให้เครื่องใจเอ้ยพวกกับเมียจื้อไว้ได้ลูกหลานเด้อละลูกแม่เอ้ยอย่าไปแว่ขันเที่ยวเล่นเอ้ยสุขยานาเอ้ยสิ่งบอดีโอ้ยเด้น้องเอ้ยโอ้ยน้องโอ้ยนะเอ้ยละเนี่ยสนเด้อลูกหลาเด้อเฮานั่นเพิ่นว่าเกิดมาเป็นยิ่งนี่ทำเนียมให้มั่นคงทั้งตีนผมไม่ลำเคียงตีนสินในลำเพียงเด้อลูกหลาเด้ออีหลาน่ะเป็นแม่ย่าแม่ยิ่งนั่นเบิ่งแม่เป็นตัวอย่างโลดแม่นั่นโอ้ยไปเห็นผู้บ่าวตะกี้แต่ก่อนบ่แม่นแม่สิกระแดกกระแดนนะลูก
โดยแม่ โดยแม่
และลูกนี่งามได้แม่อยู่บ่แม่
เออก็งามได้แม่อยู่แต่ว่าแม่น่ะเป็นคนเคียมคนคอยปากคอยเว้าก่อนสิเว้าว่าจาไขน่ะต้องยิ้มก่อน
โดยแม่
เออผู้บ่าวก็บ่อึดหาขัวมึงเอ้ยท่านแต่แท้ก็แห้งเคี้ยวลูกหลา
อีแม่ก็ได้
โดยแม่
ให้ลูกหลานจือจำเอาเด้อที่แม่สั่งแม่สอนไว้เจ้าน่ะเกิดมาเป็นไอ้กกโมนักแห้งนักเบาเอาสู่เรื่องเรียกเรื่องงานซอยพ่อซอยแม่เป็นเสาหลักของพ่อของแม่เด้อลูกหลานเด้อ
แม่เท้าเอ้ย ละคำแม่สอนสั่งสี มันกองอยู่ในหัวใจนี่แหละ
ดีนะลูกหลาฟังความพ่อความแม่
ลูกบ่มีวันลืมที่เจอจำทุกวันมือ
ฟังความพ่อความแม่น่ะดี
ให้คือบิดาแก้ว ให้คือมารดาแก้วเอาความดีเอ้ยมาตานต่อ
แม่นะลูกหลาแม่ได้ยินสำเนียงแม่ก็ดีมกดีใจแล้ว
พระคุณของแม่กาพ่อ โลกสิย่อขันยกไว้ เออเออเออ พระคุณไทย
โอ้ยลูกหลา
อยู่วางสูง เดละคำโอ้ยโอ้ย แม่คำเออ
โอ้ยลูกหลาแม่ดีใจหลายได้ยินลูกบอกจังสิใส่เราพอลุงสูงไปสักคือบ่เห็นมาจักเทื่อ
พ่อลุงสูง บ่แม่นเราไปเตรียมเครื่องเตรียมของสิไปสวนมีพอบ่ ลุงสูง
ไปสวน เอาพวด ปะนี่
ไม่ คือเรียกปากปากปากมาบัดนี้บ่แม่นไปลักกินไก่น้อยอยู่ไสแล้วบ่เนี่ยเฮ้อ
บ่แม่นดอกแม่ว่าแม่เห็นยางออกมาแต่สวนเมื่อกี้นี่
แม่ผ้าลุงสูงขึ้นใหญ่เทละแม่
โอ้
หัวหน้าเย็นเบียร์ให้ยกให้ขึ้นเวทีอยู่เลย คืนเกือบบ่ทัน
คือบ่เอามาปั่นน้องกินแน่เบิดละบ่ไอ้สูง ฮะ
โอ้ยคงมือคงวัดก็ไปเรียกไปสวนอยู่
แม่ละตัวอายเอ้ย บ่เรื่องความทุกข์ความยากนี่บ่มีไผปั่นแบกเนาะ
แม่น
สิจำแยกออกได้คือไม้พากลางคือเพิ่นว่า
แต่ เออแต่ว่า เวียกงานนี่ ลุงจุงนี่เฮ็ดประจำแต่ว่า
แม่
โอ้ยสินค้าเดี๋ยวนี้มันแพงหลาย
สินค้าแพง
อือ
บ่แพงจะได้แปลงนวดทงหนึ่งก็สิเขาเศร้าพันแล้ว
แม่นแต่ว่าเขาไปขายหมากไม้เขาหมากแตงหมากโม่หมากทั่วเขาก็ราคาก็แพงคือกัน
แพงโอ้ยสิว่าว่าแพงหลายไอ้สง
เดี๋ยวนี้สิบพันเนี่ยได้แต่สามสี่ฟัก
อีหยังฟักหยังล่ะ คือน้ำลายพกไตเด้ เต็มเบิดหนาลูกไปเนี่ย
โอ้ย ผมไม่น้ำลาย
อีหยังใส่
น้ำหมอก
น้ำหมอ น้ำหมอเขาว่าสร้างแล้วก็ว่าน้ำหมอ
น้ำหมอกช้าง
โอ๊ยอย่าบอกไปดูอันทีบไร อันเศรษฐกิจมันแพงจังสี่จังว่าเฮาน่ะอยู่หลายผู้หลายคนทุกข์ยากปากหมองกันพากันซอยกันเฮ็ดซอยกันหาสันตัวไอ
เออ ฉันละไอ้ก็ว่าจังสันอันตที่เทศไปนั่นละ
เอาบอกมาแล้วสิไปแล้ววะเนี่ย
ว่าจะไปก่อนแล้ว
โอ้ย
ยังบ่ทันแล้วเท่านี้นี่
ข่อยกับแม่อยู่ข่อยกับว่าสิไปฮุบเอาว่าสิไปลากกัน ขี้หมูเพื่อนหัวหน้าไปใส่บักพริกอยู่
ก็ยังว่าจะจะไปหดน้ำอีกเติมนี่หดน้ำยังบ่บ่ทันแล้วเถอะ
เจ้าสิไปหัวหน้า โอ้ยดีโดดไอ้ขั้นบอกจังสันอะไรกันเฮาน่ะสิข่อยสิไปใส่พุ่นพักไว้
เออ เออ
ได้ ซุ่มลูกสองสามคนเนี่ยเขาพักผ่อนเฮ็ดเวียกเฮือน เบาๆก็ได้
เออ
เมียนเฮือนเมียนซ่านซักเครื่องซักของให้อีพอเด้อลูกหลานเด้อ
โดยแม่
ไอ้ไอ้ไอ้สิไปก่อนเด้อ
อย่า อย่าลืมซักเสื้อสอดแม่เด้ออยู่ในเจ๋บ่นอน
ไอ้สิฟ้าไปก่อนยันสิบ่แล้ว
ข่อยก็สิไปคือกันไปพร้อมกันเนาะไอ้เนาะ เด้อลูกหลานเด้อ
โดยแม่
นี่น้องหลา เฮาอยู่เฮือนอยู่ซ่านนั่นเฮาต้องเฮ็ดฮู้จักเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานซอยอีพอให้เจ้านำไปซักเครื่องเด้อซักเครื่องล้างถ้วยส่วนบักหลานี่ปัดเฮือนเด้อ อ้ายนี่สิไป หาขุดนานพักแถวหลังสวนเด้อ ไปมาเร็วเฮาพากันไปเถอะมันสวยเลย
ไอ้ พาน้องไปแบบม่วนๆนะไอ้
น้องลานั่นล่ะพาอ้ายไปแบบม่วนๆ
มักบาวเมียบอยนะอาจารย์